ใครไม่ขมแต่ฉันขมนะ ทุกคนว่าอันนี้คืออะหยังอ้อ ทายก็ได้ตี้มันขมๆอยู่ปลายฟ้า บ่มีไผเฉลยก็เฉลยคนเดียวก็คือมะลิดไม้นั่นเอง วันนี้จะปากู้คนมาเยียะผัดมะลิดไม้ทุกคน หรือว่าคั่วมะลิดไม้นั่นเองเนาะ เครื่องก็จะมีพริก หอมแดง ตะไคร้ หอมขาว เกลือเนาะทุกคน แล้วก็ปั่น เออ ปั่นนะว่าอะหยังก็ ตำ แล้วก็ใส่กะปิลงไปหน้อย แล้วก็เอามาผัดน้ำมันอย่างอี้เด้อ ผัดจ๋นว่าหื้อมันหอมอะทุกคน แต่จะไปเปิดไฟแฮงนะ เพราะว่าหยัง มันจะไหม้เนาะทุกคน เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เติมน้ำล้างครกลงไป นี่คือเคล็ดลับความอร่อยของเรา แล้วก็ผัดไปแหมสักกำ สักกำก็คือใส่หมูลงไปได้เลย นี่เป็นหมูสับนะทุกคน มันคือหมูตี้เราสับเองนะทุกคน เป็นหมูสามจั้นเนาะ ผัดหื้อมันเข้ากับน้ำพริกแหมสักกำเนาะ แล้วก็หื้อมันสุกแบบประมาณแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่ต้องหื้อมันแบบว่าสุกมากเนี่ย ประมาณเนี่ยก็ปอละ แล้วก็ใส่มะลิดไม้ของเฮาลงไปได้เลย อันนี้เปิ้นจะบ่ได้เอาไปเผาหรือไปเยียะอะหยังก่อนนะทุกคน อันนี้คือแบบสดๆ แล้วก็กั้นเอา เอาเกลือกั้น กั้นหื้อแบบหื้อขมมันออกหื้อได้มากนักที่สุดอะทุกคน แล้วเฮาก็เอามาผัดเนาะ เพราะว่าเฮาเอามาทำสุกอยู่แล้ว เฮาบ่ได้เอามากิ๋นดิบเนาะทุกคน เพราะว่าถ้าเฮาเอามากิ๋นดิบอะ เขามีสารตี้แบบว่าเยียะหื้อเฮาระคายเคืองกระเพาะอาหารเนาะทุกคน มันมีสารอะหยังสักอย่างนี่แหละในตั๋วนี้เนาะ ถ้ากิ๋นสดๆคือบ่แนะนำ อันนี้ก็คือขั้นตอนก๋านปรุงแล้ว ผัดหื้อมันสุกๆหยอบๆนะ สีหื้อมันเปลี่ยนเป๋นแบบแบบนี้เลยนะ แล้วก็ค่อยปรุง เปิ้นจะใส่แค่ผงปรุงรสกับผงฟรุ้งฟริ้งแค่นั้น กำนี้ก็คั่วๆกวนๆเนาะทุกคน หื้อมันเข้ากั๋นได้มากที่สุด แล้วก็ปล่อยหื้อมันสุกแหมสักกำนึ่ง ตอนกิ๋นนะทุกคน จิ้มผ่อแล้วมันบ่ค่อยขมเต้าใดเนาะ เพราะว่าเฮากั้นเอาน้ำขมมันออกไปหมดแล้ว แล้วก็จิ้มเหียสักหน่อยว่ามันเข้าพริกเข้าเกลือก่อเนาะ พอมันจับพอมันลำเสร็จปุ๊บก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยตบท้าย แล้วก็ผัดใบมะกรูดหื้อมันเข้ากั๋นแหมสักกำนึ่ง เป๋นว่าเสร็จแล้วทุกคน นี่เอาข้าวนึ่งโอดแบบนี้ขึ้นมา โอ้โห ความขมนี่บ่ต้องอู้เถิงทุกคน คือแบบบ่ค่อยขมแล้วก็ลำพร้อม ไปละ ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนเด้อทุกคน บ๊ายบาย